ปี 2024 มาถึงแล้ว ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ปีแห่งความมั่งคั่งนะครับ ใครจะตั้งตัวได้ก็มาตั้งตัวกันปี 2024 นี้แหละครับ ดวงชะตาราศีทั้ง 12 แล้วก็การจัดอันดับดวงด้านการงานการเงินความรัก โชคลาภวาสนา ติดตามได้ที่นี่ที่เดียวครับ สู้จนตัวตายก็ไม่รวย ถ้าอาชีพขัดกับดวง ก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดิน สวัสดีชาวราศีมีนไพเซสทุกคนนะครับ อาจารย์มงกุฎโหรดวงขุมทรัพย์ บริการข้อมูลดวงธุรกิจการค้าโดยเฉพาะหาดูได้ที่ channel นี้ channel เดียวครับ เรื่องของดวงปี 2024 ชาวราศีมีนไพเซส มันก็น่าคุยกันอย่างมากเลยนะ เพราะว่าเป็นดวงที่มีค่าคะแนน โลดโผนพอสมควรนะครับคำว่าโลดโผนในที่นี้ก็คือ มาตรฐานเนี่ยของทุกๆราศีผมเอาคะแนนมาให้ดูนะ เป็นคะแนนจากหลักวิชาโหราศาสตร์อินเดีย Vedic Astrology และไม่ใช่คะแนนที่ผมมาตั้งบัญญัติขึ้นเองนะ เป็นคะแนนจากชาร์ตดวงเลยเอามาเล่าให้ฟังเลยตรงๆเลย ทุกคนทุกราศีเนี่ยควรจะได้ 28 คะแนน ควรจะได้ 28 คะแนน ใครที่ได้ต่ำกว่านี้ก็เรียกว่าดวงคุณภาพไม่ค่อยดีละนะครับ ใครที่ได้เกิน 28 นี่คะแนนดีมาก ยิ่งเกิน 30 ยิ่งดี 40 ก็ได้นะครับ ก็ละว่ากันไปตามบุญบาปที่เคยทำมา ปี 2023 ตั้งแต่เมษายน วันสงกรานต์ ไปจนถึงปี 2024 วันสงกรานต์นี่นับเป็นปี ตามหลักโหราศาสตร์ก็จะนับสงกรานต์ถึงสงกรานต์ปีถัดไป ชาวราศีมีนนั้นอยู่ที่ 29 คะแนน 29 คะแนนนี่เขาเรียกว่าเกินมาตรฐาน 28 คะแนน เกินมาตรฐาน 28 คะแนนไปก็ชีวิตดูราบรื่นดีนะดูไม่มีอะไรเครียดตั้งแต่ April นะตั้งแต่วันสงกรานต์ ความราบรื่นตัวนี้นะครับ เกินมาตรฐานมา 1 คะแนน เราก็ต้องไปดูว่า ไอราศีมีนที่ได้ 29 คะแนนเนี่ยไปอยู่ในอาณาเขตมหาเทพองค์ไหน นี่คือหลักโหราศาสตร์นะของอินเดียไปดูตรงไหนปั๊บ ในปี 2024 คะแนนที่ได้เนี่ย ไม่ใช่ 29 แล้ว พอถึง 2024 เนี่ยคะแนนลงมาที่ 25 คะแนน ผมก็ต้องไปดูว่า 25 คะแนนที่ลดลงเนี่ย มันเกิดความทุกข์ความตัดทอนมีความลดคะแนนอยู่ ซึ่งอยู่ในเขตแดนของมหาเทพองค์ไหนก็ต้องเช็ค ไอ้มหาเทพที่ให้ผลปี 2023 เนี่ยผ่านไปแล้วผมไม่พูด ท่านผู้ชมที่เข้ามาฟังอาจจะเข้าใจผิดข้อมูลชุดนี้เพราะนั้นไม่พูดเลยจำแต่อันใหม่ที่จะมาถึงพอ 2024 ชาวราศีมีน ไปโดนตำแหน่งพระขันธกุมาร พระขันธกุมารหรือตำแหน่งเดียวกันกับองค์ศรีพระพิฆเนศนี่แหละ แต่เป็นพระพิฆเนศที่อยู่ในประจำราศีสิงห์ นั่นหมายความว่า เรื่องราวของการทำงานทั้งหมดเนี่ยต้องเรียนใหม่หมด แล้วในปี 2024 เนี่ย หากว่าเราเนี่ยไม่ยอมเรียน คะแนนดวงที่ได้ 25 คะแนนเนี่ยจะดิ่งลงไปอีก แต่ถ้าเกิดว่ายอมเรียนยอมหัวขาด หมายถึงสิ่งที่รู้อยู่เดิมเนี่ยถอดทิ้งไปเลย แล้วก็ไปเอาสิ่งใหม่ที่ไม่เคยรู้มาใส่หัวนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยไอ้คะแนน 25 คะแนนในไพเซสราศีมีนเนี่ย มันก็จะเกินเพิ่มขึ้นไป จากผลของสิ่งที่เราเรียกว่ากรรมใหม่นะครับ ท่านผู้ชมเชื่อเรื่องกรรมใหม่กับกรรมเก่าไหม กรรมเก่ากับกรรมใหม่เนี่ยถ้าท่านผู้ชมไม่เคยได้ยินสองคำนี้ผมถือว่า เป็นบุญกุศลของผมเองที่ได้แสดงความจริงข้อนี้ให้พวกเราฟัง กรรมเก่า ก็คือสิ่งที่เราทำจากอดีตชาติ ซึ่งแน่นอนเราจำไม่ได้ว่าทำอะไรมาบ้าง ซึ่งเป็นเรื่องดีงามอย่างยิ่งที่ท่านผู้ชม จำอดีตชาติไม่ได้ ถ้าท่านผู้ชมจำอดีตชาติได้ท่านผู้ชมจะจำได้ว่าตัวเองตายแบบไหนตายด้วยโรคอะไรตายด้วยอุบัติเหตุอะไรหรือใครฆ่า แล้วท่านผู้ชมคงจะต้องเสียใจอย่างมากร้องไห้อย่างแรง มีความทุกข์ นะครับที่รู้ว่าตัวเองตายด้วยสาเหตุอะไร หรือเคยจากคนรักคนไหนมาเคยรักกันมากขนาดไหน เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องดีงามเหมือนกันที่จำอดีตชาติไม่ได้ตอนที่จิตของเราเนี่ย ยังไม่ได้สงบถึงขั้นรู้แล้วเฉยๆได้นะครับ ก็ต้องได้ฌานกันก่อนแหละถึงจะรู้แล้วเฉยๆได้ ไอ้ตัวกรรมเก่าเนี่ยก็คือของที่สั่งสมมา เช่นเรามีกรรมเก่าสั่งสมมาให้เราเป็นคนที่มี ยีนในร่างกาย มีโครโมโซมในร่างกายมีเผ่าพันธุ์ดีเอ็นเอในร่างกายให้เป็นโรคเบาหวานตั้งแต่อายุน้อยๆนะครับ แต่เรามีกรรมใหม่ที่ดีคือเรากินอย่างถูกต้อง กินอาหารอย่างถูกต้องพบแพทย์และได้รับยามารักษาตัวเองอย่างถูกต้อง และก็รักตัวเองมีวินัยกินยากินอาหารแบบทนุถนอมกายนี้ที่เป็นเบาหวานตั้งแต่อายุน้อยๆอย่างถูกต้อง ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูว่าเด็กคนนี้ที่เป็นเบาหวานตั้งแต่อายุน้อยๆแต่ดูแลตัวเองอย่างดีอย่างถูกต้องจะได้รับความทุกข์อะไรมากมาย เหมือนกับคนที่เขาปล่อยปละละเลยไม่กินยาไม่ดูแลตัวเองและอยากกินอะไรก็กินหวานแค่ไหนก็กินอย่างนั้นหรือเปล่า ท่านผู้ชมมีคำตอบนี้ในใจครับ กรรมใหม่มีผลมากและรุนแรงมากเปลี่ยนดวงไม่ดีให้เป็นดวงดีๆก็ได้ดาวชัดเจนบนชาร์ตดวงราศีมีน 25 คะแนนสถิตอยู่กับคันธกุมารและศรีคเนศที่ประจำราศีสิงห์ แปลว่า ถ้าเขา ยอมเรียนรู้สิ่งใหม่ เขาจะได้คะแนนเพิ่มไปกว่านี้อีกไกลมาก ถ้าผมคำนวณระยะชดเชยเนี่ยอย่างน้อย 37 คะแนน เท่ากับอันดับหนึ่งของปีหน้าราศีธนูเลยนะ แต่ถ้าราศีธนูเขาขยันด้วยกรรมใหม่เขาก็พุ่งไป40กว่า ก็แข่งกันดูนะครับซึ่งเป็นธรรมดาในโลกจะมีคนขี้เกียจและคนขยัน ขอให้พวกเราที่ดูคลิปนี้อยู่ในฝั่งคนขยันทุกคนแล้วกันนะใครอยากได้โชคลาภกด19รัวๆในคอมเมนต์แล้วกันเนาะ ชาวราศีมีน 25 คะแนน ตกข่ายพระพิฆเนศและพระขันธกุมารในราศีสิงห์ การใดก็ตามที่ต้องเรียนใหม่ อาชีพอะไรก็ตามที่ต้องมานั่งเรียนรู้กันใหม่ งานการใดก็ตามที่ต้องใช้วิธีทำแบบ เรียนรู้กันใหม่หมดเลย อันนี้เข้ากับดวงและเป็นผลดี แต่เป็นสิ่งที่พอผมพูดให้ฟังปั๊บ หลายท่านที่มีเชื้อขี้เกียจติดตัวอยู่ อาจจะติดเชื้อมาจากเพื่อนร่วมงานที่ขี้เกียจ อาจจะติดเชื้อมาจากสังคมที่ขี้เกียจ ก็จะรู้สึกว่าเหนื่อยจังเลยแค่ฟังก็แย่แล้ว แต่ถ้าใครมีเชื้อขยันอยู่อาจจะติดมาจากคนที่เขาทำงานประสบความสำเร็จแต่เขาขยัน เขามีพลังในตัวเขา energy ลุกตลอดเวลา เราก็จะมีความรู้สึกว่า ก็แค่เรียนใหม่ ก็แค่พัฒนาตัวเองก็แค่ตื่นเต้นกับสิ่งท้าทายใหม่ๆก็แค่นั้นนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราเรียนใหม่เนี่ยผมต้องพูดตามหลักธรรมะว่า มันไม่มีอะไรที่เรียนแล้วไม่ต้องเรียนอีก ไม่มีในโลกนี้ ไม่มีความรู้อะไรที่เรียนแล้วใช้ได้ตลอดชีวิต ไม่มีหนังสือเล่มไหนที่เราอ่านแล้วมันจะเป็นเล่มสุดท้ายมันจะต้องไปหาความรู้ใหม่ๆ เรียนรู้เพิ่มเติมจนกว่าจะถึงวันตาย เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นใหม่เป็นของปกติ ของผู้ที่กำลังพบความเจริญนะครับชาวราศีมีนจึงไม่ต้องกังวล แต่คนที่กังวลอยู่ก็คือคนที่กลัวความเหนื่อยยากนั่นเองนะฮะ ไม่ต้องไปกังวลมานะ ไม่ต้องมีอะไรน่ากังวลนะครับแค่เราเริ่มต้นเรียนรู้ใหม่เท่านั้น ถ้าผมมองลึกลงไปอีกในชาร์ตดวงที่เกี่ยวกับ details รายละเอียด คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าอะไรที่เรียนรู้ใหม่แล้วคุ้มที่สุดสำหรับชาวราศีมีนตลอดปี 2024 นะครับอันนี้เป็นความรู้ชุดใหม่ที่ ท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้จักเลยเมื่อผมพูดแล้วแต่ในไม่ช้าเมื่อโลกมันปรับตัวไปท่านผู้ชมก็คงจะรู้จักมันมากขึ้นนะครับ ในปี 2024 เทรนด์ที่ ชาวราศีมีนควรเรียนรู้อย่างยิ่งนะครับก็คือเทรนด์การกินอย่างถูกต้องการลดน้ำหนักร่างกายอย่างถูกต้อง เทรนด์ในการรับประทานอาหารอย่างถูกต้องแล้วไม่อ้วนมากเทรนด์ในการกินแล้วพลังงานร่างกายเป็นไปอย่างถูกต้อง มันจะเป็นความรู้ชุดใหม่เป็น keyword ชุดใหม่สำหรับชาวราศีมีนโดยเฉพาะ ที่จะทำให้คุณมั่งคั่งและร่ำรวยอย่างมาก ถ้าชาวราศีมีนในปี 2024 อยากจะขายสินค้าอะไรที่เกี่ยวกับลดน้ำหนักอยากจะขาย superfood ตัวไหนอยากจะขายธัญพืชตัวไหน อยากจะขายเฉพาะถั่วดิบอย่างเดียวบางสายพันธุ์ สามารถรวยได้แบบน่าตกใจเลยสำหรับชาวราศีมีนนะครับเพราะว่าดาวผอมเนี่ยมาเต็มดวงไปหมดเลยตรงนั้นก็ดาวผอมตรงนี้ก็ดาวผอมนะครับก็ไปเรียนรู้เรื่องความรู้ชุดนี้ละกัน เรียนรู้แล้วเปลี่ยนเป็นอาชีพต่อยอดเป็นความรู้เป็นการเป็นงานก็ ไม่ยากจนไม่ใช่25คะแนนแน่นอนนะครับยังไงต้องดีดขึ้นเกินอีกเยอะเลยนะครับ และนั่นแหละคือราศีมีนไม่พูดเยอะ ดวงเนี้ย ถือว่าเป็นดวงที่เจอกับความท้าทายค่อนข้างเยอะที่สุดใน12ราศีที่ต้องเรียนรู้ใหม่ แต่ก็ยังมีเพื่อนฝูงอยู่เป็นเพื่อนอีก2ราศีนะครับลองดูว่าพวกเราสู้กันไหวไหมผมให้กำลังใจทุกคนนะครับ สำหรับชาวราศีมีนเนี่ยแนะนำไปบูชาองค์พระ ราหูเทพผ่านการบูชาพระพิฆเนศชาวฮินดูเนี่ยเขาจะไม่บูชาพระราหูโดยตรงเขาจะไปวัดแขกวัดฮินดูเนี่ยแล้วก็บูชาพระพิฆเนศบูชาพระวิษณุ หรือใครจะไปวัดแขกสีลมก็บูชาพระแม่อุมาปารวตีและที่วัดฮินดูวัดแขกเขาจะมีนวกราหัมสถานคือที่ตั้งของดาวนพเคราะห์ทั้ง9นะเราจะไปเดินเวียนขวารอบแท่นนพเคราะห์เนี่ย3รอบเป็นการเคลื่อนดวงนะครับในนั้นจะมีพระราหูและมีดาวครบทุกดวงแหละนะครับอันเนี้ยเป็นหลักคติของฮินดูที่เรียกว่าทำให้ดาวดีๆร้ายๆของเราเนี่ยส่งผลมาในทางดีทั้งหมดนะครับ ท้ายนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามกันมาตลอด1ปีนี้และในปี 2024 จะมีอะไรดีๆเพิ่มเติมขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ผมและทีมงานทุกคนขอขอบคุณพวกเราที่ให้การสนับสนุนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งมาโดยตลอดนะครับคอมเมนต์คุยกันครับสำหรับชาวราศีมีนขอให้ผอมหุ่นดีและมีเงินใช้ทุกคนครับสวัสดีครับ